สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เสียงบ่ค่อยมีได้ครับมื้อน่ะ เจ็บคอมาหลายมื้อแล้วครับ
เป็นหวัด
ครับผม <laughs> พอดีมาเจอคุณพ่อเรา มื้อนี้มาเจอคือเก่ามื้อนี้เจอใส่พ่อพงมื้อนี้เจอกันที่ไสครับ
ตลาดบ้านข่าวครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่24ครับมื้อนี้
24เอาพ่อได้อย่างมาพ่อบอกพี่น้องนะ
หัว ผมได้หัวเลี้ยงมา3ตัวครับนะมีแต่หัว
เอาพ่อนำเสนอนะพ่อเจ็บคอมื้อน่ะครับผมเอา
แม่สาวครับหัวพื้นบ้านเรานี่ละ
ครับ ครับ
หัวเป็นตะเลี้ยงทุกตัวครับ
เอาตัวนี้ก่อนพ่อ
ตัวนี้ ราคา22,000ครับหัวแม่สาวคือที่บ่ทันทับตัวนะครับตัวนั่นก็คือกันตัวอยู่กลาง ตัวแดงนะ ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อตัวน่ะ
ตัวนี้ราคา
23,000
20,000กว่าครับนี่ตัวนี้15,000นึงดอกนะ
ตัวกลาง15,000ตัวริมได้พ่อ
ตัวนั่นก็ อยากได้20,000ละตัวแม่มันน่ะสงสัยว่ามันแยกลูกไปสงสัยว่ามันที่ทับแล้วครับหัวตัวน่ะ
อ๋อบ่มั่นใจ
ครับก็บ่มั่นใจเพราะว่าเขาไม่ได้ ผ่านหมอล่วง
อ๋อรับประกันบอกคุณพ่อ รับประกันทุกอย่าง
การรับประกันได้เรื่องราคาซ้ำเนี่ยมันบ่แพงหรอก
เนาะ กลับไปส่งได้เนาะพ่อเนาะ
ครับไปส่งได้ครับ
เอาผมก็เบื่อมาแน่มาครับมา
063-589-8236 ครับพ่อพงแม่ขาวแม่บนหนองมะขาวครับ
พ่อเบิ่งในมื้อนี้เป็นคือทรงหน้าตาบอกพี่น้องนะครับเป็นไก่งัว
หัว ช่วงนี้หัวกำลังที่กระเตียงน้อยนึงอยู่เพราะว่าผู้เลี้ยงก็สงซื้อกันอยู่ หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ก็สงขายได้ครับ
มื้อไหนเนาะ โอ้
คู่ละ60,000 70,000ก็ขายได้อยู่เดือนเลยครับหัวเนี่ยครับ
เริ่มขายได้แล้ว
ครับ
ครับ
ใครกลัวบางช่วงนั้นอยู่ดอกช่วง
ใครก็วางเดือนที่แล้วนะพ่อเนาะวางหลังปีใหม่
ครับช่วงนั้นโอ้เต็มที่หลายบางปีใหม่
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่นะ
ครับ เอาพี่น้อง ไม่ได้งัวไปเลี้ยงก็ต้องหาพ่อพงด้วยครับเด้อนะครับ
ครับครับ
เอาพ่อ
แล้วดอกหัวมันจะเลี้ยงไว้
พาเบิ่ง อนาคตพ่อพันธุ์นะครับของเสี่ยปังเสี่ยปังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นำเสนอเลยเสี่ยปังอันนี้เก็บเสียงมา
ครับ
โตเว้าเลยมาอ่ะนำเสนอไปเลย เป็นลูกผู้ใดเว้าไปเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ KM68 ครับ
อายุเราได้เสีย
อายุ19 เดือน สูงประมาณ140บวกอยู่ครับ
จุดเด่นเราได้นะครับเอา
จุดเด่นก็ได้แข้งขาโบกแข้งโบกขาลึงดี ไข่สองหน่วยครับปลายไข่ดำนอกจับดีครับหน้าตาดีตัวนี้เนื้อหนังดีครับ
รับประกันทุกอย่างเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
เสี่ยปังอยากได้เท่าใดครับ
ตัวนี้อยากได้39,000 บาทครับ
รวมส่ง
เป็นราคารวมส่งครับถ้าบ่ไกล
ครับ
ถ้าไกลแน่คุยกันครับ
มาเบอร์เลยครับเสี่ยปัง
เบอร์ 0937659874 ครับ
เสี่ยปังอยากผู้เขียวนะครับ
ครับ
เสี่ยปังนอกไปได้นอกจับดีบ่
โอ้ยนอกจับดีครับตัวนี้นอกตั้งโจโก้เลย
นิสัยเด้ครับเป็นได
นิสัยดีครับเชื่องเชื่องออกมาพ่อครับจับใกล้ๆแล้วครับคนจับกระได มันจับสูง175ครับ เปรียบเทียบกับคนได้เลยมา
แดงดีของเราได้เลยครับ
ครับแดงซ้ำ เรียบดีครับว่าตัวเนี้ย บกแข้งบกขาง่ายดี
ให้เบิ่งครับขอเบิ่งหน้าเนี่ยหล่อบ่
ตารอเหรอ
หล่อด้วยนะครับเนาะ
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย แหกโชว์เลย
ด้วยความยาวอยู่เนาะเสียป่งเนาะเอ็น ด้วยความยาวเนาะเสียปังเนาะ พ่อสมานสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เขาเจออยู่ไสมื้อน่ะพ่อเจอกัน
เจอกันอยู่หนองบัวขาวครับ
หนองบัวขาวหรือวันข่าวเนาะ
ตลาด บ้านเขาครับ
ครับวันที่20เท่าใดมื้อน่ะครับวันเสาร์
นี่วันที่24ถึง
24 กุมภาพันธ์
แม่นครับ 24 กุมภา
ครับ ไอ้บ่มีเสียงแล้วพ่อสมานเด้อไอ้มา 2-3มื้อเสียงแหบไปเลยครับนะ
ครับ ครับครับ
เอาพ่อนำเสนอเลยไป
นำเสนออันนี้ชุดใหม่หมู่บ้านนี่ยกชุดเข้ามานี่3-4
ครับ
ตัว 4 ตัว
รายเท่าใดพ่อเริ่มตัวนี้
ตัวหน้านั่น15,000ครับตัวครับตัวท้าย
สองตัวนี้ 15,000 ตัวท้ายเนาะ
รายละ15,000 ครับสองตัว ครับตัวท้ายครับตัวหน้าเห็นแตหนา
นี่อีหลาท้ายเด้อครับเด้อ กับตัวส่วนเขานี่
ตัวนี้
ตัวนี้เด้อพ่อตัวนี้เด้อ
รายละ10,000นะครับกับตัวนอนครับ
11,000สิครับ
ครับสองตัวในรายละ11,000
เอาราคากับพ่อฟังของพ่อแล้วเด้อล่ะ
ครับ 11,000สองตัวครับ
ตามเกียรติสินค้าเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับ
เป็นบ้านๆได้มา4ตัวติมื้อไหนคุณพ่อ
ครับ แม่นสี่ตัวครับสี่ตัว
ราคานี้ไปส่งได้เยอะดอกเนาะครับเนาะ
มันก็คันถ้าไก่มันก็ต้องเพิ่มค่าน้ำมันอีกแล้ว
ราคาบ่แพงหลาย
ครับแม่นครับ
เออ มาพ่อสมานเบอร์โทรศัพท์นะครับมาเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงเอาอีหลานี่หัวโล้นยังดีกว่าเนาะเนี่ยพ่อนี่
ก็บ่แพงหลายครับ หัวโล้นแล้วครับ
โอ้ โล้นธรรมชาติหรือโล้น โล้นธรรมชาติหรือโล้นอย่างไรพ่อ
โล้นธรรมชาติครับ
โอ้อีหลานี่โล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติเลย ติดปอกดีอยู่
เบอร์พ่อสมาน 0972389252
ครับ
เบอร์มีไลน์ 0967573435
ครับ
ค่อยโทรหาพ่อสมานได้ครับ
ครับผมครับครับ
พ่อสมานมันๆแล้วมื้อเนี่ยเนาะ
ครับผมครับครับ
พ่อเป็นจังไดมื้อนี้ฟงหน้าตาเติบคนมื้อเนี่ยเอ้า
มื้อนี้ก็สูงหลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็สูงหลายอยู่
งวดที่เป็นขยับน้อยขึ้นบ่ครับ
ขยับขึ้นไหม
หรือจังได เนี่ย
วันไปส่งโครงการเขา
มันมีโครงการเข้าติพ่อ
มีวะมี10 ตัว
โอ
วันไปส่ง้เขา
โครงการเริ่มเข้ามาแล้วติครับ
แม่นครับแม่นแม่นโครงการเริ่มเข้ามาแล้ว
สมพ่อพี่น้องมื้อนี้คือยังวันเสาร์ปกติที่เบาก็นี่คือหน้าตาท่านดอก
แม่นครับแม่น
ในห้อยบางคนเพิ่นก็เริ่มได้ซื้อขายกันแล้วล่ะครับ เอาไปโทรหาพ่อสมานได้ครับเด้อ
ลุกไปละลุกล่ะ ลุกไปเบิดบ่ลุก
ตัวนอนเนี่ยก็10,000เลยครับได้อ
ครับนี่
10,000
ว่ามันงัวหน่อยเด้อ
อ๋อ
งัวรุ่นเดียวกันงัวใหญ่ ลูกลาลูกเออกว่า พัน อันนี้กันบ่ไกลก็ราคานี่ก็
ผู้ทุนบ่หลายนะพ่อเนาะผู้ทุนบ่หลาย
ครับ แม่นบ่ไกลราคานี่ก็ลงที่แล้วครับ
รับประกันเบิดทุกอย่างนะพ่อเนาะ
แม่นครับ ตัวอย่าง
ถ้าพี่น้องสะดวกก็จังค่อยมาเบิ่งบ้านของเราพ่อสมานเด้อครับบ้านนายอินแต่ง
ครับครับ
ผู้แลนค้าบ้านเข้าชัยภูมิปักหมุดมาเลยครับ
ครับครับครับผมมาเลย
พี่น้องเราเบิ่งงัวเลี้ยงของนายห้อยห้อยเนี่ยมาจากไสครับ
จากเทพสถิตครับ
เทพสถิตอ๋อเอาตัวนี้ก้อนตัวอันเนี้ยเป็นงัวสาวบ่เนี่ย
ครับ ครับวัวสาวครับ
ห้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ยสาวตัวเนี่ย
ตัวนี้ว่าไว้18,000
ตัวนี้ได้ครับที่ว่าเอาขาวผูกคอไว้เนี่ย
ครับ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 
18,000เนาะ
ครับ
นังเขาได้ครับ
แต่เขาตัวนี้แม่ลูกตัวเมีย26ครับแม่นี่
ลูกเขาตัวทั้งในตัวฟังพุ่นแต่ แม่นบ่
ครับครับตัวนู้นนะครับตัวนี้
ผมก็จะวน
ครับ
26เนาะ
ครับ
ครับ ผ่านรู้จักตัวละห้อยนะ
โอ้ประมาณ4-5ลูกครับตัวนี้ ครับ
ที่เป็นออกมั่นไทยไงบ่ครับ
ครับครับ
โคมท้ายรถได้ห้อย
คุณค่ารถว่าไว้28ครับลูกตัวผู้แม่ทับ3 เดือน
ราคาที่เปิดไว้ทั้งเบิดนี่ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อได้ทุกตัวครับ
ตัวตัว
ครับ
เป็นงัวเลี้ยง
ครับ
ห้อยรับประกันเบิดทุกอย่างเนาะ
ครับครับ
ครับ ห้อยขอเบอร์ครับผม
08
08
4729
4729
7754
7754
ครับ
ห้อยหยังครับ
ไม่เท่าครับ
มันมานได้ห้อยเด้อมันมาน
ครับครับ
ลูกอีหลานี่เป็นบับผูด้วยครับ
ครับ
อันนี้ที่อายุอ่อนก็ตัวนั้นหน่อยนึงเนาะ
ครับครับอ่อนกว่าครับตัวนี้
เป็นงัวเลี้ยงด้วยครับเด้อนี่เขาทางของเราอยู่สีสัน ลายนี้เครื่องพานะครับ อีลาตัวกลางนี่ เครื่องดำ ห้อยลูกละตัวกลางนี่เป็นลูกสาวดีครับเป็นลูก
ครับลูกสาวครับ
อ๋อลูกสาวด้วยครับเด้อตัวกลางนี่เป็นลูกสาวครับนะ
ตัวท้ายรถ
ส่วนนี้เป็นงัวส่วนนี้เป็นงัวสาวเขาขึ้นแล้วดีครับนะขึ้นยัง
ยังไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้น
ตัวใกล้เป็นสัตว์แล้ว ใกล้
แข้งขาดีไปทุกตัวอยู่ดอกน้องห้อยเนาะ อ่ะ ค่อยโทรหาห้อยเถ่าเขาครับ พาพี่น้องเบิ้งเล่ของห้อยเรามาจากทางบ้านข่าว
ครับ
เล่ตัวนี้เท่าใดพ่อว่าไว้เอาถามเลย
ว่าตะมันเต
ว่าราคาเลย
ห้องตะมันห้อง 15,500
เขามีลูกบ่ครับหรือว่าท้องเป่าอยู่
บ่ท้องเป่าอยู่ประทันทับหัวก็ลูกมันก็กินนมอยู่ลูกมันใหญ่ล่ะเขาแยกออกมาลูกมันนั่น
อ๋อ แยกออก ไปแล้ว รอบต่อไปตัวที่เท่าไหร่คุณพ่อ
มันเป็นกว่าเทิงคูขันเทิงคูห้อง 27,000
ตัวคู่27,000ตกละ13,000
ตัวละ 13,000 ขันเทิงคู
13,500อ๋อตีเป็นเนื้อทั้งสองตัวตีครับ
13,000 ครับที่เป็นง้อโค้งง้อเนี่ยใช่เลยครับขายง้อจอย
อ๋ออีหลานนั่นก็ท้องว่างอยู่
ครับ
อีหลานนี่ก็เละว่างอยู่
ครับข้อเดียวกันครับพระท่านทับจากตัว
อ๋อ มาแล้วคุณพ่อคำไม้เบอร์โทรศัพท์มาครับ
ครับ
ครับ พ่อคำไม้
081-756-8764 บ้านนาอินแตง
ผู้เล่นขานะพ่อเนาะ
ตำบลโพแลนค่าอำเภอบ้านขาว
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
เพื่อพี่น้องกับไปเลี้ยงได้บ่พ่อครูนะ
ได้เนี่ยอีเลเจ้าเป็นสาวเขาให้กัน 30,000 40,000 ผลเขาว่าขายแค่เขาได้ลูกเดี๋ยวเขาก็ได้ลูกสองตัว
ครับ เอ้า เพื่อพี่น้องมักเล่นะพ่อเนาะ
ครับครับมาผู้มักเลขสายเรียบได้กี่
ค่อยโทรหาพ่อ คำไม้
ทำมีทำคนบ่มีเนี่ยประกัน
ประกาศ
ขาตกขาถอน สบาย
ตัวละเท่าใด
เอาเที่ยว30,000 เลยไปจาก
เอา ห้อยหวัดดีนะครับเด้อเอาถามเลยเอาลาตัวท้ายนี่ว่าเท่าใดนะ
ล่าสุดท้ายนี่ก็ว่า12,000
12,000พอแหละเป็นงัวสาว
งัวสาว
อันนี้เป็นคู่ยังไงครับเนี่ย
อันนี้เป็นคู่นี่ก็ว่าไว้35นั่นแหละก็ตามกันว่าเพิ่งจับหมาจับออกจาก
35เป็น
ครับ
อีหลานี่ท้องหยังครับ
ยังส่วนขึ้น
เป็นสาวทั้งสองตัว
เป็นสาวทั้งสอง
โอ้งัวเลี้ยงแล้วครับเนาะ
งัวเลี้ยงเป็นงัวเลี้ยง
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงนางขาวใหญ่เด้
เขาใหญ่เขามีลูกติดสาวหก
โอ้ลูกนอนอยู่
26,000
ลูกสาวลูกสายครับ
ลูกสาย
ลูกสาย อ๋อ งัวเลี้ยงตัวไหนครับเนี่ยเราได้มา
มันเป็นงัวเลี้ยง
ของห้อยเชียนนะครับ รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับบ่ทันได้ทับจากตัวหรอก
อันสามตัวนี้เป็นสาวทั้งเบิดแต่ว่ารับประกันตำหนิติโคนเนาะห้อยเนาะ มาห้อยเอาเบอร์นะครับ
0884836088
ห้อยเคียนเด้อครับเด้อนะครับราคานี้ไปส่งให้พี่น้องเลยเนาะ
ได้
ครับ
ว่าไป มันซื้อดีวันนี้ซื้อได้เดี๋ยวก็ไปยกถึงเราเลย เอาไป
อันนี้เป็นงัวเลี้ยงนะห้อยเนาะ
ครับผม
เป็นงัวสาวน้อยท่านได้จากเดือนแล้วครับนะ
หัวปีกว่าอยู่ครับ
โอ้ปีกว่า บ้านๆน้อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเขา บ่ได้เฮ็ดตรงเนาะเบิ่งแล้วน่ะเนาะ
บอครับบอให้
บ่ได้เฮ็ด บ้านๆว่าติครับ
ครับผม
เป็นเมาแล้วเด้อครับนี่ ห้อยเท่าใดห้อยว่าไว้ห้อย
13,500ครับผม
13,500เด้อครับ ไปส่งได้อยู่เนาะห้อยเนาะราคานี้เนาะ
ครับผม
มาห้อยขอเบอร์ครับมา
064ครับ
ครับ
194 8112ครับผม
ห้อยออบเนาะ
ครับผม
อยากจอยหน่อยนึงถ้าได้ฉีดยาบำรุงให้เขายังครับนะ
ครับจอยครับ แม่นยังครับ
โอ้ยัง มันมาเด้อออบเด้อ
ครับผม
ได้หูหน่อยนึงเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับ ห้อยก่อนห้อยมาดครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้งัวงามคูมาเนี่ยพ่อครับรูปหล่อทั้งสองเลยใส่เสียมาด คือได้งัวงามมาแท้เมื่อเนี่ยขายไปแล้วตินะ
เนี่ยครับเนี่ยครับ ขายยังครับเนี่ยยังตัวนึงกับตัวผู้นะครับ
อ๋อเอาบักลาก่อนนะบักลา
บักลานี่เอา19เนี่ย 19,500
19 เออ19,500
ครับผม
ไปส่งได้อยังเนาะ
ส่งได้ครับส่งได้ครับ
ครับพี่น้องอบต ครับเอาแต่ที่คอยได้เบิ่งรายละเอียดนางนี้เด้นางนี้เด้ คือยังเก่าทาแท้
นางนั่นจะเอา 28,000นะครับ
หัวสาว
ครับผม
ประวัติพี่บอกครับ
ประวัติผมที่มาที่ไปเลยผม
สูงเท่าไหร่ห้อยมาด
ไม่ได้ทำ ร้อยประมาณ140บวก
แดงดีเด้เนาะ
ครับผม
รับประกันทุกอย่าง
ครับผม
มาเอาเบอร์มาเสียมาด
099
ครับ
505 2696ครับ
เสียมาดเด้อครับเด้อเมืองชัยภูมินะครับเสียมาดมันหมานเด้อครับเด้อ
ครับผม ครับผมครับผม
งามของเราอยู่ครับเนี่ยอันนี้แถอันนี้ให้พ่อบอกเสียมาดอันเนี้ย
งามหมดดอก อันนั่นมันหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อมาไหม
โอ้
ครับ
แบบว่า ไฟไปแล้วที่สวยที่งามเอาเตี้ย
เนี่ยเบิดเทผมมีเส้นเดียวเท่านี้แหละเนี่ยเดียวอยู่เนี่ย
เห็นบ่ หลวงพ่อเฮ็ดให้ติครับ
ครับหลวงพ่อเฮ็ดให้เฮ็ดได้แค่เส้นเดียวท่าน
โอ้เสียมาดระบูซามา
เนี่ยครับ
เอาละครับผมเอาน้ำเท้าเป็ดอ่ะ เอาเพื่อนเนี่ยเท้าหกมันขายไปเลยเนี่ย เท้าหกเท้าหายเนี่ยมันขายไปเลย บ่ได้เขาก็บ่ได้เขา หัวขึ้นบ้านหัวอยู่
อันนี้บักลานี่เอาไป เลี้ยงเอาไปขุนครับเนี่ย มาเจอห้อยขน้องกันเลยกลับบ้านห้อยขน้องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบอกพี่น้องมาซื้องัวเลยครับเอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตับมัดที่หัวตลาดนัดบ้านเขว้านะครับเมื่อวันพุธกับวันเสาร์นะครับเด้อ ถืออะไรถึงหัวเดี๋ยวเนี่ยมันจะซื้อเลี้ยงแรงปะ
กำลังถือก
ครับผมถือเนี่ยว่าหัวราคา30,000ขาย25,000เนาะเดี๋ยวเนาะ
ถ้าอยากที่ถือจำรถสีนี้ไว้
เป็นจะซื้ออะไร รถเสียมาเนี่ยถืออะไรครับรถเสียมาเนี่ยบริถือทงฟรีพร้อมครับ
โอ้ส่งฟรีพร้อม
ครับ
ครับไม่ห้างไม่ใหม่พวกเอาฮอดค่ารถ
เนี่ยเอาอีกแล้วไม่ห้างไม่ใหม่เอา
เอาปานนั้นละถือ
ท่านผู้สาวเอาอยู่ท่านค่ารถ
ครับครับเอาล่ะห้อยขน้องกันมานะมาได้ขอบคุณมากไม่ได้ว่ากับเราหลายมือแล้วครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับครับ โอ้ถืออะไรเรื่องว่านะครับเนี่ยก็เนี่ย